แม้มีป่าปิดรอบทุกขอบทิศ แต่น้ำจิตไมตรีเรามีให้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตร ทฤษฎีใหม่สำหรับฉันหรือเกษตรทฤษฎีฉันเดิมนะครับ วันนี้ก็ได้เลิกมาลอง ระบบหัวฉีด หัวพ่นน้ำ ลองก่อนหนึ่งหัวนะครับ ลองก่อนหนึ่งล็อก ผมดีไซน์ไปทั้งหมด5ล็อกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ล็อกที่เราทดลองระบบนะฮะทดลองระบบยังไม่ได้กบท่อนะครับ พอเพิ่งได้พวก เศษขี้ดินนะฮะเศษดินออกจากท่อเมนในล็อกแรกนะฮะ ก็น้ำแรงใช้ได้เลยนะฮะ น้ำแรงใช้ได้เลยปั๊มตัวนี้ผมเป็นปั๊ม2แรง ปั๊ม2แรงแล้วก็ ท่อดูด เป็น3นิ้ว นะฮะ3นิ้วแต่ว่าผมขยายท่อดูดไป1เบอร์ จะเป็นท่อ4นิ้วแบบนี้ครับ จะเป็น4นิ้วนะฮะตอนนี้ลอยแพอยู่แล้วก็ออกมาก็เป็น3นิ้ว แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ check valve นะฮะ ยังไม่ใส่ check valve นะเวลาเราปิดเบรกเกอร์ลง น้ำจะกระแทกกลับนิดนึงนะฮะ เราต้องใส่ check valve แล้วกบดินตรงนี้ ก็กำลังดูอยู่นะครับว่าเราจะเอาเป็นรอยแพแบบนี้ดีหรือว่า เราจะใช้เป็นแบบ ทำเป็นห้องวางปั๊มเพราะคุณอาที่มาช่วยก็แนะนำให้ใช้เป็นห้องวางปั๊มนะครับ น้ำแรงอันนี้16โคก นะฮะ ชุดนี้16โคก16โคกก็15โคกก็30 6ก็อีก2เป็น32หัว นะฮะ นี่32หัวจะเห็นมาน้ำ กบเลยนะครับ ครอบคลุมเลย จะเต็มรัศมีเต็มเลยเพราะว่าตัวนี้ผมใช้หัว สปริงเกอร์180องศา พอดีมี น้องมาช่วยต่อนะครับ จะมองขึ้นไปก็ จะเป็นม่านน้ำประมาณนี้เลยนะฮะ ล็อกแรกนี่ผมต่อเป็นล็อกยาว จะเห็นว่าวาล์วตัวนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ต่อวาล์ว auto นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเปิดวาล์ว manual ไว้ก่อน ตัวหัว สปริงเกอร์เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้อง ต่อให้มันต่ำลงกว่านี้อีกหน่อย ตัดให้ต่ำลงตอนเราปลูกต้นทุเรียนนะครับ เอาลงต้นทุเรียนประมาณปลายเดือนกรกฎาคม ก็เดี๋ยวไล่ทดลองวันนี้น่าจะได้ลองล็อกเดียวครับ ลองล็อกเดียวก่อนแล้วก็ ทดลองน้ำ นะฮะ แรงใช้ได้เลยครับน้ำ ถือว่าแรงใช้ได้เลย เดี๋ยวผมถ่ายจากด้านบนลงมาให้ดูนะครับว่า เนี่ยครับลักษณะ โคกนี้โคกใหญ่เลยนะครับโคกใหญ่เลยก็สองหัวก็พ่น พอดีครับปลูกกล้วยไข่พี่เลี้ยงไว้ข้างๆปลูกกล้วยไข่พี่เลี้ยงไว้ข้างๆก็น่าจะ นี่เดี๋ยวมองมุมบนนะฮะ หมุนบนลงมาพอดีล็อกนี้ผมต่อเป็นแถวยาวขึ้นมา ด้านบนท้ายสวนป่าเลย ตรงท้ายสวนป่านี่ผมก็จะมี วาล์วไว้ ชุดหนึ่งนะฮะ ส่วนท้ายท่อเมนตรงนี้ผมอุดไปแล้วเพราะว่าเราไล่ สิ่งสกปรกไล่พวกขี้ดินออกแล้วอันนี้ครับ เห็นไหมครับ ผมแบ่งประมาณ5ล็อกนะครับ ไม่เรียกมา5ล็อก เดี๋ยวพอเราทดสอบ ทำระบบทดสอบอะไรเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะ ให้คุณลุงเอารถไถมาไถกบท่อพวกนี้ ท่อรองประธาน ท่อรองประธานผมใช้เป็น2นิ้วนะครับ เนี่ยฮะใช้เป็น2นิ้วขึ้นมา เราก็ท่อแขนงไปหาโคกทุเรียนนี่ผมใช้เป็น4หุ่นเลย ก็ตรงนี้ใส่3ทาง2นิ้วรถ4หุ่นนะฮะ มันจะทำให้น้ำแรงขึ้นเห็นไหมครับ น้ำแรงใช้ได้ มันมีบางล็อกอาจจะถึง40กว่าหัวเดี๋ยวจะลองล็อกที่มันเยอะๆดูนะครับ40หัวเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกรอบหนึ่ง แต่พอครับตอนนี้ถือว่าแรงอยู่นะฮะ ถือว่าแรงอยู่แรงใช้ได้เลยนะฮะ ถ้าเรามองตามม่านน้ำละอองน้ำ เห็นไหมครับ วันนี้มาสายด้วยครับมาถึงแปลงเกษตร ก็ประมาณ 11 โมงกว่าๆเกือบเที่ยงอะฮะ 11:45 พอดีเมื่อช่วงเช้าจับปลาบอกคุณอาที่สมุทรปราการนะฮะ นี่ก็จะเป็น1ล็อกนะครับ น้ำแรงใช้ได้เลย อันนี้นี่ flow rate นี่250 ลิตร250 ลิตรต่อนาทีนะฮะ flow rate ของ หัวสปริงเกอร์ที่ผมเลือกมา เป็น250 ลิตรต่อนาทีเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าท่อ รองประธานผมเลือกเป็น2นิ้วแล้วก็ใส่เป็นท่อรถเอานะครับ ถือว่า คุ้มอยู่ครับเดี๋ยวดูโคกใหญ่อย่างโคกเนี้ยฮะ โคกนี้โคกใหญ่นี่ก็คือว่า เต็มเลย เลยมาด้วยนะครับแรงไปด้วย นะฮะแรงไปด้วย น้องเขาได้เดินไล่ปรับ น้ำ อันนี้จะเป็นล็อกยาวนะส่วนอีก4ล็อกนั่นผมจะแบ่งเป็นครึ่งขึ้นล่างครึ่งบน เพราะนั้นที่กลัวที่ลองล็อกนี้ก่อนก็คือว่ามันมีหัวด้านต่ำ ด้านล่างแล้วก็ด้านโคกนะฮะ เรากลัวด้านโคกมันจะขึ้นไม่ถึงนะครับ ปรากฏว่าไม่มีปัญหาครับขึ้นได้ปั๊มน้ำแรงอยู่ นะฮะ นู่นครับด้านโคกด้านบน วาล์วนั้นท่อเมนยังไม่ได้อุด เปิดวาล์วไหน วาล์วแรกใช่ไหม วาล์วแรกฝั่งด้านล่างมั้ง อันนี้น้องไปเปิดวาล์วอีกตัวหนึ่ง บอยลองปิดดิ ลองปิดดิมันขึ้นไหม เนี่ยครับพอปิดปั๊บมันก็จะเป็นละออง ประมาณนี้เลยนะฮะ ฮะ เป็นละอองนะครับ นี่เปิดลองล็อกแรกก่อน ถือว่าแรงอยู่อย่างโคกนี้ก็คือถ้าเรามองไปด้านบนอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยครับอย่างนี้คือให้ได้ จะไล่อีกล็อกหนึ่งเลยเปล่า อะไรก็เปิดเลย มันมีตรงท่อเมนเป็นตาปลารั่วอยู่2จุดตรงนู้น นะครับอันนี้คือเปิด เลยใช่ไหม ร่องสองนี่น่าจะเป็นด้านล่าง ฝั่งล่างนี่ ซีกล่าง4แถว พี่ปิดทางนี้เลยนะ ครับ หรือว่าปล่อย ให้มันไล่ก่อนไล่ หรือว่าให้เขาไล่ของไอ้พวกเศษดินในนี่ก่อนท่อนี้มันขึ้นไงเพราะว่าพี่อุดหัวริมไว้แล้วไง
อ๋อไม่ตันเหรอมันอ่ะ
แต่อีกสองมันไม่เป็นไรหรอก ครับตอนนี้น้องก็กำลัง ไล่ เนี่ยฮะตามท่อเมนพวกนี้เราเวลาเราเปิดน้ำต้อง ยังไม่ใส่หัวนะฮะยังไม่ใส่หัวสปริงเกอร์ยังไม่ใส่วาล์ว เราจะเปิดน้ำไล่ขี้ดินแบบนี้ก่อน แล้วตรงท้ายท่อรองประธานท่อเมนเราก็จะ เปิด ไล่ขี้ดินเพราะว่าตอนฝนตกใหญ่น้ำมันไหลลงท่อแล้วก็ตอนเราต่อเนี่ยครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่ เปิดแป๊บเดียวน้ำเจิงเลยนะครับ อันนี้คือเปิด2วาล์วนะครับเปิด2วาล์วแล้ววาล์วที่2ไม่มีแรงไม่มีแรงอัดไม่มีแรงอั้น จริงๆขนาดนี้กำลังดี เนี่ยครับขนาดนี้กำลังดีอันนี้คือเปิดล็อกที่2ไปแล้ว แล้วล็อกที่2นี่ยังไม่มีการใส่หัวสปริงเกอร์โดยยังไม่มีแรงอั้น นะครับ ครับผม เดี๋ยวทดลองระบบอีกล็อกหนึ่งหรือว่าตอนลองระบบ auto นะฮะผมก็จะ ถ่ายวิดีโอให้ดูครับผมวันนี้ต้อง ขออนุญาต ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ในเซิร์ฟเวอร์ของ YouTube ก่อน นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ